สวัสดีค่ะ วันนี้บอนสีบ้านสวนสุวิมลมาเปิดตู้โชว์กันนะคะ ต้นนี้ต้นแรกนะคะ ต้นนี้เป็นไม้แลอมตะเลยแหละค่ะ เพชรเจ็ดสีสำหรับสวนไหนยังไม่มีไว้อะค่ะ รีบหามาครอบครองเลยนะคะ ตัวนี้เลี้ยงง่ายโตเร็วมากแล้วก็สีเม็ดนี่จัดสุดๆเลยค่ะ ยิ่งโตยิ่งสวยมากเลยนะคะ ต้นต่อไป ลายจุดคล้ายๆกันแต่ไม่ใช่ตัวเดียวกันนะคะ ข้างในนี้นะคะ ชื่อพระธาตุพนมค่ะ บอนตัวนี้จากประสบการณ์ที่เลี้ยงมานะคะ น้องค่อนข้างจะโตเร็วแต่ว่าด่างยากนิดหน่อย ต้นนี้ตอนแรกได้มาด่างนิดเดียวเองค่ะ แต่พอเปิดใบนี้มาโอ้โหว้าวมากค่ะ เหลืองมาเลย เหลืองมาเลยนะคะ ต้นนี้ ต้นต่อไปค่ะ ต้นนี้สีกาญจนาภิเษก สีกาญจนาภิเษกนี่ก็เป็นบอนที่มีหลายหน้ามากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้ามาตรฐานค่ะ อันนี้อายุจะเยอะหน่อยเนาะ อายุจะเยอะหน่อยก็จะหน้าตาแบบนี้ แล้วก็มีหน้าแบบนี้อีก ตัวนี้จะคล้ายๆกับจะเป็นหมอยอดเดชแต่ไม่น่าจะใช่นะ มาดูบอนแรปี 64 ตัวต่อมานะคะ ชมพูทวีปค่ะ ชมพูทวีป สวย ตัวนี้นะคะ ทั้งป้ายทั้งกัดสีเลยค่ะ ชมพูทวีป บางใบนี่ขอบทองด้วยนะคะ ต้นนี้ก็เป็นบอนกาบอีกต้นหนึ่งนะคะ เมื่อก่อนราคาหลักหมื่นเลยนะ ตัวนี้เทพอักษรา ของที่สวนก็จะเก็บไว้เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้นที่ทำแม่พันธุ์เนี่ยที่สวนเองอ่ะจะไม่ค่อยได้เก็บต้นที่ด่างเยอะไว้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าโอกาสที่จะเผือกมันค่อนข้างจะมีสูง ผ่าแล้วเผือกนะคะ ก็เลยจะเก็บมาตรฐานประมาณนี้นะคะ นี่ต้นนี้ก็สวยๆนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะขอหมุนให้ดู นี่ มาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เหลืองมาเลยนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นนี้นพเก้า บางใบก็เริ่มจะเหลืองแล้วนะคะ ตัวนี้เทพสายรุ้งเล็กๆอ่ะน้องเหมือนจะแบบว่าจะมีสีแบบออกมาสวยๆหน่อย แล้วก็โตมาสีหายไป อันนี้ก็เลยจะเก็บไว้ผ่า อยากรู้ว่าจะผ่าได้สวยๆกับเขาบ้างไหม มาต้นนี้ที่สวนเก็บไว้เยอะเหมือนกันค่ะสำหรับบอนสีตัวนี้นะคะ ตัวนี้ศิลาหุ้มทองหน้าด่างนะคะ ชัดๆแจ่มๆอย่างนี้เลยนะคะ เม็ดกระดูกสีหวานมากต้นนี้ ตัวนี้องค์หญิงชื่อยาวนะคะ องค์หญิงชื่อยาว องค์หญิงอนัญญาพนาวัน บอนตัวเนี้ยจะค่อนข้างจะป้ายตอนอายุเยอะๆนะคะ ตอนได้มานี่ก็ไม่ค่อยจะป้ายเยอะเท่าไหร่ เพิ่งจะมาเริ่มป้ายอ่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้ชื่อวิจิตรจินดาค่ะ วิจิตรจินดาก็เป็นบอนป้ายที่น่าเล่นอีกตัวหนึ่งนะคะ สีแบบนี้ค่ะ แจ่มๆแบบนี้ ต้นนี้สายหวานต้องชอบแน่นอนค่ะ ฟรุ้งฟริ้งมาก เจ้าสาว เจ้าสาวนะคะ ส่วนตัวนี้ เคยโพสต์โชว์บ่อยๆภูพิงกำลังเริ่มจะทิ้งใบนะคะภูพิงต้นนี้เหมือนกับว่ากำลังจะเริ่มมีหน่อนี่ไม้ใหม่เสน่ห์ดาราเป็นไม้หน่อไม่ค่อยจะด่างเท่าไหร่นะคะต้นนี้ไม่ค่อยจะด่างเท่าไหร่แต่ที่หน่อน้องนี่ลองดูสิคะ นี่เห็นไหมคะ บางทีเก็บแม่เนี่ยไม่จำเป็นต้องเก็บด่างเยอะเท่าไหร่หรอกนะคะเก็บแค่พอประมาณเพื่อไม่ให้ผ่าขึ้นมาแล้วเผือก ต้นนี้เป็นไม้ผ่าแผงนะคะเป็นไม้ผ่าแผงจากเทพเทวเป็นไม้ต้นเดิมดีกว่าไม่ใช่ไม้ผ่าแผงตัวนี้เทเวศนฤมิตค่ะเทเวศนฤมิตนี่ผ่ามาแล้วจะแผงเป็นเทพเทวฤทธิ์คือตัวนี้นะคะ หรือว่าจะผ่าเทพเทวฤทธิ์แล้วก็สามารถแผงกลับมาเป็นเทเวศนฤมิตความต่างอยู่ที่ นี่นะคะใบทรงใบทรงหูใบแล้วก็ก้านเทเวศนฤมิตจะออกสีดำนะคะแต่เทพเทวฤทธิ์นี่เห็นไหม นี่ ก้านสีคอใบแตกต่างกันอย่างนี้นะคะ ตัวนี้หลายคนตามหานางรากสดตับนางสงกรานต์นะคะที่สวนก็เก็บไว้พอประมาณนางรากสดตับนางสงกรานต์มีทั้งสีเขียวขี้ม้าแล้วก็สีน้ำตาลนะคะนางรากสด ตัวนี้นะคะตัวนี้ชื่อว่า องค์หญิงทอฝันตัวนี้ป้าย แบบนี้นะคะยิ่งโตยิ่งสวยยิ่งโตยิ่งป้ายแจ่มมากแต่ว่าน้องจะแตกใบช้าหน่อย ต้นนี้ก็จะเป็น ศิลาหุ้มทองหลายๆหน้านะคะหน้านี้ก็ตัวนี้นี่เป็นแม่พันธุ์ ผ่าขึ้นมาแล้วให้ลูกด่างดีมากเลย อันนี้เป็นดงของนารีบูรพา เก็บไว้เยอะเลยค่ะ ไม่รู้ทำไมชอบน้องสีหวานๆแล้วก็ป้ายแบบนี้นะคะ ป้ายแบบนี้ เราจะไปดูตู้อื่นกันอีกไหมวันนี้จะพามาที่ตู้นี้ก่อนเนาะเป็นตู้บอลแลสมัยปี64นะคะตัวนี้ แต่ถ้าถามว่ามีต้นเล็กแบ่งหรือเปล่าเดี๋ยวแม่ค้าจะทิ้งเฟซและทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ในท้ายไลฟ์นะคะ บางต้นก็สามารถทักมาถามได้นะมีแบ่งแต่บางต้นก็ไม่มีแบ่งนะคะ นี่นะคะ ลองชมกันก่อนความสวยของบอนสี สีสันแหลก แสบตามากเลยตรงนี้ สีสวยจริงๆ